แอร์ภัณฑิลาจุดไฟกลางหิมะ นุ่งชุดน้อยชิ้นไม่กลัวหนาวแซ่บถึงใจจริงๆ ถึงแม้ status หัวใจจะไม่โสด แต่ก็เปิดโหมดเซ็กซี่ได้ตลอดสำหรับแอร์ภัณฑิลา พิธีกรสาวอารมณ์ดี ที่ล่าสุดเพิ่งจะควงแขนคุณสามีนักธุรกิจโปรไฟล์หรูไอซ์รัตสิทธิ์จัดทริปฮันนีมูนหวาน ด้วยการบินลัดฟ้า ไปสัมผัสอากาศหนาวไกลถึงทวีปยุโรป ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ นอกจากแฟนๆจะได้ฟินจิกหมอน เพราะคอลเลกชันภาพถ่ายมุ้งมิ้งของคู่สามีภรรยาป้ายแดงที่ชวนกันเปิดโหมดโรแมนติกตลอดการเดินทางแล้ว ก็ยังมีอีกโหมดที่ทำเอาหลายคนถึงกับต้องร้องอุทานว้าวเป็นเสียงเดียวกัน นั่นคือการได้เห็นแอร์ภัณฑิลาลุกขึ้นมาปล่อยของแบบไม่กลัวอากาศหนาว แถมยังนุ่งชุดวันพีซโพสท่าแช่น้ำชิลๆท่ามกลางหิมะจนบรรดาแฟนคลับต้องสาดไลค์ให้กับความแซ่บครั้งนี้รัวๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งกับเพื่อนพ้องซุปตาร์คนบันเทิง ที่เข้ามาคอมเมนต์อวยยศให้กับเจ้าตัวด้วยเช่นกัน ในทำนองว่าแม่หนาวไหมหิมะละลายไปเลย หุ่นดีมาก สวยอ่ะ ดีแบบดีไม่ไหว ทริปนี้ baby ต้องมาแล้ว เธอมันสู้และอีกมากมาย ขอขอบคุณภาพแอร์ภัณฑิลาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ